โปรโมชั่นช่วงหน้าฝนเดือนมิถุนายน จะขี่รถมอไซค์ให้เปียกฝนไปทำไม มาซื้อรถกับทาง รีเจ้นท์โฮมคาร์สิคะ มีโปรโมชั่นมากมาย โปรโมชั่นที่ หนึ่ง จองสิทธิ์เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเงินกลับบ้านไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน สาม รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ นาน สอง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปี สี่ เรามีการตรวจ Inspection by One Two Car และขายดีด้วยนะ โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถมือสอง ห้า จองออนไลน์ตอนนี้รับบัตรเติมน้ำมันฟรี มูลค่า หนึ่งพัน บาท รีเจนท์โฮมคาร์เปิดทำการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี เรามีรถให้เลือกมากมายมากกว่า ห้าสิบ คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง กระบะ เอส ยู วี หรือรถตู้ ทุกคันรับประกันไมล์แท้ ประกันศูนย์ครบ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อม เราทำการบำรุงรักษาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คิดถึงรถมือสองต้องที่นี่เลยค่ะ รีเจนท์โฮมคาร์ราชพฤกษ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอมาเรามีบัตรเติมน้ำมันนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทให้ไปเลยค่ะ